ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกันกับครูนพดลนะครับ วันนี้ครูจะสรุปเนื้อหานะครับในเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนาะอย่างที่เราได้เรียนไปนะครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับเป็นศาสนาจำพวกพหุเทวนิยมนะครับเป็นศาสนาเทวนิยมก็คือนับถือพระเจ้า แล้วก็เป็นศาสนาของแบบพหุเทวนิยมก็คือมีการนับถือเทพเจ้าสูงสุดหลายองค์นะครับ อย่างที่เรารู้จักนะครับ เช่น พระพรหมนะครับพระวิษณุหรือพระศิวะอย่างเงี้ยนะครับเรารู้จักพระพิฆเนศอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเทพเจ้าหนึ่งของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับแล้วก็สังคมไทยเนี่ยได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่อนข้างเยอะเลยนะครับอย่างพิธีกรรมที่เพิ่งผ่านมาก็คือพิธีการจรดพระนังคัลแรกนาขวัญอย่างเงี้ยนะครับ และมีหลายพิธีเนาะที่ที่เรา คงจะคุ้นเคยกันดีนะครับเช่น พิธีกรรมในเรื่องของ ประเพณีทาง ผีสางพราหมณ์อย่างเงี้ยนะครับประเพณีทางพราหมณ์นะครับที่เรารู้จักนะครับก็คือ ในในข่าวพระราชสำนักอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นเรื่องของพราหมณ์ที่อยู่ในสังคมไทยนะครับคอยประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆในราชสำนักอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เรามาดูต่อนะครับศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้บอกผมผมไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงไหนหรือระยะเวลาไหนเนาะแต่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับแบ่งพัฒนาการของศาสนาเนี่ยออกเป็นสี่ยุคด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งยุคแรกคือยุคเริ่มต้นหรือยุคยุคอารยันเป็นยุคของชาวอารยันนะครับสองคือยุคพระเวท ยุคพระเวทแล้วก็ต่อมาด้วยยุคพราหมณ์นะครับแล้วก็ยุคของฮินดูนะครับแล้วก็มาสี่ยุคด้วยกันทำไมศาสนาพราหมณ์ฮินดูถึงต้องแบ่งเป็นยุคอย่างนี้นะครับคือยุคของชาวอารยันยุคพระเวทแล้วก็ยุคของพราหมณ์แล้วก็ยุคของฮินดู เพราะว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยมีความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยชาวอินเดียเนี่ยครับเป็นชาวมิลักขะนะครับหรือชาวดราวิเดียน ก็นับถือบรรดาเทพเจ้าผีสางต่างๆอยู่แล้วนะครับแต่ในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีกลุ่มคนที่เรียกว่ากลุ่มคนของชนชาติอารยันเนี่ยนะครับ อพยพเข้ามาในสังคม ดินแดนของอินเดียนะครับมาพร้อมกับความเชื่อนะครับของคนผิวขาวเนี่ยนะครับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความเชื่อที่เหนือกว่าของพวกเดิมนะครับก็พยายามล้อมรวมนะครับความเชื่อเพื่อปกครองคนดราวิเดียนหรือคนมิลักขะเดิมนะครับซึ่งซึ่งซึ่งชาวดราวิเดียนเนี่ยนะครับเขานับถือและบูชาไฟอยู่นะครับ ชาวอารยันก็เอาความเชื่อเรื่องเทพเจ้าสูงสุดเนี่ยนะครับมาครอบงำอีกทีหนึ่งมาปรับแปลงแล้วก็เปลี่ยนนะครับคือสามารถควบคุมคนในสังคมของของอินเดียได้นะครับเกิดเป็นชนชั้นเรียกว่าระบบชนชั้นวรรณะที่ ประกอบด้วยวรรณะสี่นะครับได้แก่คือ วรรณะที่แปลว่าผิวพรรณนั่นเองนะครับมีสี่วรรณะที่สำคัญคือวรรณะกษัตริย์วรรณะพราหมณ์วรรณะแพทย์แล้วก็วรรณะศูทรแล้วก็มีคนนอกวรรณะก็คือคนคนจัณฑาลนะครับ ดังนั้น พราหมณ์กษัตริย์เนี่ยนะครับกษัตริย์ที่เราพูดเนี่ยกษัตริย์ก็มีหน้าที่ปกครองนะครับพราหมณ์มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนเผยแพร่ศาสนานะครับติดต่อกับเทพเจ้าเนี่ยตามความเชื่อเนาะ ให้พรได้ให้โทษได้นะพราหมณ์ของศาสนาพราหมณ์เนี่ยนะครับนักบวชเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ แพทย์นะครับหรือแพทยาในคนนี้เป็นพ่อค้าคหบดีคนค้าขายนะครับส่วนสูตรหรือสูตราเนี่ยก็เป็น ชนชั้นแรงงานนะครับส่วนจันทานคือชนชั้นนอกวรรณะนะครับที่เกิดจากการสมรสข้ามข้ามวรรณะข้ามเลเวลกันนะครับก็เกิดเป็นจันทานขึ้นมาซึ่งเป็นคนที่ในสังคมอินเดียไม่ค่อยยอมรับนี่หาดูได้ในใน YouTube ใน Google อะไรก็ขึ้นภาพให้เห็นนะครับว่าชนชั้นของอินเดียเนี่ยแบ่งกันค่อนข้าง ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งเนาะศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่เราบอกว่าเป็นศาสนาที่มีพระเจ้าสูงสุดหลายองค์เลยนะครับและเป็นศาสนาที่แปลกอย่างหนึ่งนะครับคือไม่มีศาสดานะครับคือไม่มีผู้ก่อตั้งดังนั้นศาสนาพราหมณ์คือหลายระบบความเชื่อหลายเทพเจ้ารวมกันนะครับ เนื่องจากว่า ทำไมไม่มีคนก่อตั้งคือไม่มีศาสดาไม่มีคนที่มาสอนเป็นคนแรกนะครับแต่เกิดจากการที่พราหมณ์ต่างๆสอนสอนสอนในสิ่งที่ตัวเองรู้หรือสื่อสารกับพระเจ้ามานะครับ จนนะครับมีการจดจำอะไรต่างๆเขียนไว้นะครับดังนั้นจึงไม่สามารถบอกได้ว่าใครคือศาสดาองค์แรกนะครับ ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับดังนั้นอีกอันหนึ่งนะครับที่ต้องรู้ก็คือเรื่องของคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับคัมภีร์ที่เรารู้จักก็คือคัมภีร์พระวงพระเวทอะไรเงี้ยนะดังนั้นที่จริงเนี่ยแบ่งได้เป็นสอง สองแบบเนาะคัมภีร์พวกสรุติกับสมุตินะครับ สรุติคือคัมภีร์พวกศักดิ์สิทธิ์เนาะศักดิ์สิทธิ์เลยเป็นของแท้แน่นอนเลยนะครับคือคัมภีร์พวกพระเวทนะครับเช่น ฤคเวทยชุรเวทสามเวทและอาถรรพ์เวทนะครับ ฤคเวทที่ใช้ในการสวดอ้อนวอนเทพเจ้าซึ่งเก่าแก่ที่สุดเลยนะครับสองยชุรเวทนะครับยชุรเวทเนี่ยใช้ในกรณีที่สรรเสริญคุณต้องการสรรเสริญเทพเจ้า นะครับส่วนสามเวทเนี่ยคุณต้องการบวงสรวงเทพเจ้า นะครับบูชายัญต่างๆคุณเนี่ยคุณต้องทำอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็อาถรรพ์เวทก็พวกเวทมนต์ไสยศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง คัมภีร์จำพวก สมุตินะครับ คัมภีร์สมุติเนี่ยนะครับเป็น คัมภีร์นะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคัมภีร์ ที่แต่งขึ้นมานะครับโดยเป็นเรื่องราวต่างๆเช่นคำเป็นปรัชญาเนี่ยเช่นคัมภีร์อุปนิษัทมนุนธรรมศาสตร์ที่พูดเรื่องของกฎหมายนะครับแล้วก็คัมภีร์ปุราณะคัมภีร์ภควคีตานะครับที่ มีมหาภารตะมหารามายณะที่เป็นเรื่องต้นเรื่องของรามเกียรติ์นะครับที่เราไปเทียบเคียงมาเนาะ หลักคำสอนสำคัญนะครับก็มีมีหลายหลายคำสอนเลยเช่น เรื่องของ มรรคสีอย่างเงี้ยนะครับ ที่ ก็ว่าไปนะมีหลายเลยเยอะแยะเลยนะครับเช่นมรรคสีนะครับโมกขะนะครับ หรือการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆพิธีกรรมต่างๆนะครับซึ่งเราได้รับอิทธิพลมากมาดูนิกายสำคัญก่อนนะครับนิกายสำคัญประกอบด้วยนิกายสี่นิกายด้วยกันนะครับคือนิกายไวษณพก็คือนับถือพระวิษณุเป็นใหญ่นะครับ แล้วก็ นิกายไสวะนับถือพระศิวะเป็นใหญ่แล้วก็นิกายพรหมันนะครับก็นับถือพระพรหมเป็นใหญ่แล้วก็มีนิกายหนึ่งคือแถมเข้ามาก็คือนิกายสักติ ก็คือบรรดาที่นับถือนิกาย อ ของ เมียเมียของเทพเจ้านะครับเอาละก็ ประมาณนี้เนาะ ก็ให้รู้ว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็นี่สรุปคร่าวๆเนาะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะครับขอบคุณครับ